นี่สีส้มจัดดำก็สวยเลยนะครับ ลูกค้าบางคนนะครับก็ให้ adpok ปรับสีแดง สีม่วง สีน้ำเงินก็มีนะครับนี่ลูกค้าสามารถปรับผ่านโปรแกรม Harmon Kit ของทาง ASUS ได้เลยสวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับวันนี้ adpok ก็จะพามาประกอบคอมที่ใช้ ซี พี ยู Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมเลยนะสำหรับใครที่อยากรีบประสิทธิภาพการ์ดจอเนี่ยให้ปั่น frame rate ได้ดีที่สุดสูงที่สุดนะครับเพราะตัวเนี้ยมี cache ความจำเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะผมที่ใกล้ ซี พี ยู มากที่สุดนะครับทำให้ ซี พี ยู เนี่ยมันอ่านข้อมูลส่งข้อมูลได้ไวมากๆนะครับส่งผลให้การเล่นเกมที่ความละเอียดที่ Full เอช ดี เนี่ยทำเฟรมได้ดีมากๆเลยนะครับเครื่องนี้ลูกค้าก็ประกอบ แบบยังไม่ใช้การ์ดจอนะครับก็ใช้ไปเผื่อก่อนอนาคตซื้อการ์ดจอมือสองมาใส่ซื้อการ์ดจอมือหนึ่งมาใส่บอกเลยว่าเร็วแรงทะลุนรกแน่นอนเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมนะครับคุ้มค่าต่อราคาเนาะ เมนบอร์ดก็เป็นตัว บี หกห้าศูนย์ เอ็ม นะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับโอเคแรมก็เป็นแรม สามจุดสอง กิก บัสแรมจุกๆที่ หกพัน นะครับแล้วก็ เอ็ม ทู ตัวนี้ก็จะเป็น Kingston เอ็น วี สามสิบเอ็ด ที บี อ่านเขียน หกพัน ต่อวิเลยนะครับเร็วมากแล้วก็ power supply นี่ก็เผื่อเผื่ออัปเกรดเลยนะครับเป็นตัว แปดร้อยห้าสิบ วัตต์โกนะครับเผื่ออัปเกรดการ์ดจอแรงๆในอนาคตแล้วก็ใส่ชุดน้ำปิดสองตอนนะครับเสริมความสวยงามแล้วก็ระบายความร้อน ซี พี ยู ดีมากยิ่งขึ้นโอเค เราก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับตัวเคสก็เป็นเคสตู้ปลาธรรมดาสีดำเนาะเดี๋ยว adpok จะเอาให้ดูอันนี้ก็จะเป็นเสารับ Wi-Fi นะครับก่อนใช้ Wi-Fi ก็อย่าลืมขัน เสา Wi-Fi ด้านหลังเมนบอร์ดด้วย นี่ ตัวเมนบอร์ดก็ <laughs> เมนบอร์ดก็เป็นตัว ใหญ่เลยผม sink ระบายความร้อนนี่ประมาณนี้นะครับก็ cover ทั้งหมดนะครับต่อไฟเลี้ยง ซี พี ยู แปดบวกสี่ pin นะครับใส่แรมได้สี่แถวใส่ เอ็ม ทู ได้สองตำแหน่งนะครับแล้วก็มีสล็อต พี ซี ไอ อี อีกสาม อ่ะ เอา backplate ออกมานะครับแล้วก็ น็อต เอ็ม ทู นะเขาต้องให้เราขันเองนะ อ่ะใส่นี้ก็ได้ ฟึบ บอร์ดมา เอ้าลืมใส่ เสารับไฟฟ้า ใส่เข้าไป ทีนี้เราก็จะมา แกะกล่อง ซี พี ยู นะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้เลยนะครับในกล่องไม่มีอะไรครับมีแบบ ซี พี ยู โล่งๆนี่ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ครับ อ่ะ เตรียมประกอบเลย ปึ๊บ ลูกศรเขาจะหันไปทางมุมตรงนี้นะครับ ฟึบ ครับ มาครับ ใส่เลย ก็ประกอบอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ปลดสลักแรมเลยแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บแรมตัวนี้ก็เป็น รุ่นใหม่เลยครับตัวนี้ดีครับ ใหญ่หนาไฟ อาร์ จี บี สวยเอาแล้วคัตเตอร์ <laughs> เดี๋ยวคัตเตอร์เป็นอะไรวะเนี่ยโหสงสัยใช้แบบสมบุกสมบันไปหน่อย นี่ เอา ไง สีทองตัดดำครับสวยๆเลย ปึ๊บ อย่างรวดเร็ว ทีนี้เราก็จะใส่น็อต เอ็ม ทู นะครับ นี่ก็จะใส่สองตำแหน่งเลยเผื่อไว้นะครับตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เฮ้ยน็อตตก ดียังหาเจอ แล้วก็มาขันใส่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้น้อยนี่ ค่อยหมุนไป ก็น็อตใส่ไว้เลย ต่อมาครับ แกะ SSD ปึ๊บ นี่มาแล้ว ก็ติดตั้งไปเลย ชุบเฮ้ยหาน็อตไม่เจอเมื่อกี้ อาจจะเสร็จแหละ เหลือแบบ เอาบล็อกชุดน้ำมาใส่นะครับชุดน้ำตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมครับผม สองพัน ต้นๆจาก ไอ ดี Cooling นะครับก็ระบายความร้อนดีอยู่นะอืม แล้วสวยด้วย Infinity นะครับ โอเค ตัวนี้ครับเขาก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่นะรู้สึกว่ากล่องมันจะแบบเล็กๆลงนะครับ แล้วก็เปิดเนี่ยก็เปิด เปิดแบบใหม่นะครับก็คือเปิดเปิดฝาขึ้นแบบนี้ไม่ได้แบบ ดึงออกแบบแนวตรงเหมือนที่แอดป๊อก เอาออกประจำนะครับ ฟึบ นี่ นี่ ออกออกแบบนี้ ฟึบ ก็ดึงออกมาได้เลย นี่ ชุดน้ำสองตอนนะครับฟึบฟึบ แล้วก็มี คู่มือกล่องอุปกรณ์เหมือนเดิมครับ โอเคเดี๋ยวขอเตรียมก่อนโอเคแล้วก็จะมาติดตั้งฐานกันนะครับแล้วก็ เอาฐานเดิมตรงนี้ออกก่อน ฟึบ โอเค ขอขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน แล้วก็ฐานมาขันนะครับ ใช้มือขันได้เลย โอเค ทีนี้เราก็ โอเคแล้วก็ power supply มานะครับ เฟิร์ฟตัวนี้ก็มีมาตรฐาน แปดสิบ พัทโกนะครับก็ประหยัดไฟได้ ดียิ่งขึ้นนะครับ สายก็จะเป็นสายสายถักนะครับไม่ใช่แบบเป็นหุ้มพลาสติกเหมือนที่ก่อนๆมานะครับ นี่เห็นไหมจะเป็นแบบ เป็นผ้าครับ ก็ยืดหยุ่นดีนะแต่ป๊อกชอบแบบหุ้มหุ้มได้พลาสติกแบนๆมากกว่ามันสายมันเรียบร้อยกว่า เพราะอันเนี้ยเห็นไหมมันไม่ได้เรียงกัน อืม โอเคเดี๋ยวขอแกะ power supply นะครับแล้วเราก็จะไปติดตั้งไว้ด้านหลังเคสนะผมเคสตู้ปลาจะติดตั้ง power supply ไว้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวช็อตนี้แอดป๊อกขอ ข้ามไปแล้วกันเนาะ อ่ะตอนนี้แอดป๊อกก็ เตรียมพวกสายไฟเลี้ยงซูสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับติด backplate เรียบร้อย ใส่ power supply เรียบร้อย โอเคทีนี้ก็ ขันน็อตนะครับแล้วก็เสียบสายไฟเลี้ยงตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัว เมนบอร์ดนะ อ่ะเดี๋ยวเราขอเคลียร์สายไฟก่อนนะครับแล้วเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปตอนนี้ครับเราก็เตรียมใส่ชุดน้ำเลยเราจะใส่ตัวหม้อน้ำลงไปก่อน ฟึบอ่ะก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ขันน็อตเสร็จปุ๊บเราก็จะมาติดตั้งบล็อกน้ำนะก็จะมีใส่ฐานตรงนี้แล้วก็ขันน็อตนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่แอดป๊อกติดตั้งตัวหม้อน้ำเสร็จก่อนโอเคแล้วก็ ใส่ซิลิโคนเข้าไปเลย เราก็ แกะนี่ออกนะครับฟึบใส่ฐานรอ นี่ นี่ แล้วเราก็ วาง ตรงรู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันผิด อ่ะโอเค ก่อนอื่นก่อนอื่นใส่นี่ก่อน ลืมลืม โอเค สอง สาม สี่ อ่ะใช้ไขควงช่วยขัน ปึ๊บ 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 โอเค ลงล็อกเรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ก็ อันนี้เสียบสายไฟสายไฟเลี้ยงปั๊มน้ำนะครับ เสียบตรง ซี พี ยู โอ ที โอ พี ที ปึ๊บ โยงสายไป เดี๋ยวไปอ้อมมาจากนู้นดีกว่า นี่สาย อาร์ จี บี ปั๊มน้ำโอเคใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวขอไปเสียบสายไฟต่างๆก่อน โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับคอมเพื่อโตนะเดี๋ยวขอไปลง Windows ลง โปรแกรมก่อนนะครับนี่ก็ ล็อกสายไว้สวยๆเรียงกันแบบนี้นะครับ ถอดนี่ออกปุ๊บดึงออกปั๊บ โอเค ถอดนี่ออก ไปเดี๋ยวขอไป set up เครื่องก่อนครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับคอมเผื่อโตนะครับใช้ ซี พี ยู สุดแรง Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี นะครับเครื่องนี้ลูกค้าก็ไม่ได้เอาการ์ดจอนะครับลูกค้าจะมาเพิ่มการ์ดจอทีหลังนะครับอันนี้แอดปก็ปรับไฟเป็นธีมสีส้มนะครับให้เข้ากันกับพวกแสงไฟ Nanoleaf เข้ากันกับแสงไฟใต้โต๊ะนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะปรับไฟสีอะไรก็สามารถปรับได้นะครับมีโหมดไฟให้เลือกนะครับนี่สีส้มแต่ดำก็สวยเลยนะครับลูกค้าบางคนนะครับก็ให้แอดป๊อกปรับสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินก็มีนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถปรับผ่านโปรแกรม Harmon Kit ของทาง ASUS ได้เลยแต่ละบอร์ดนะครับโหมดไฟก็จะไม่เหมือนกันนะก็มี character แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าโหมดไฟที่หลากหลายเนี่ย adpok ก็แนะนำบอร์ด ASRock Gigabyte นะครับสองรุ่นนี้โหมดไฟค่อนข้างเยอะ แล้วก็สีไม่ค่อยเพี้ยนนะครับ ไฟแรมสีส้มที่สวยเลยนะครับ ไฟบล็อกน้ำนะครับเนี่ย สามมิตินะครับ ไฟพัดลมก็สามมิติเหมือนกันเห็นปะเนี่ยเห็นไหมนี่ แบบนี้เลยนะครับตามคอนเซปต์ Infinity War <laughs> ครับไฟหม้อน้ำนะครับ ก็เห็นเต็มๆเนาะแล้วก็ไฟพัดลมที่มาเคสก็จะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นขีด ส่วนนี้ไฟ พัดลมเสริมนะครับนี่ก็จะดูดลมเข้ามาดูดลมเข้ามาในเคส ดูดลมเข้ามาในเคสแล้วก็ดูดออกสามตัวแบบนี้นะครับ ก็เป็นการติดตั้งพัดลมที่ระบายความร้อนได้โอเคเลยนะผมสูตรนี้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เครื่องนี้หรือว่าใครอยากจะได้เป็น เคสที่มีหน้าจอแบบนี้ก็บอก adpok ได้นะครับ มีให้เลือกหลายแบบเคสที่มีหน้าจอนะครับ หรือว่าจะเป็นสายไฟ อาร์ จี บี ก็มีนะครับ สามารถ ดูตัวอย่างได้ที่ช่อง adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบหลายงบประมาณนะครับ อยากได้แบบไหน adpok จัดให้ได้หมดนะครับหรือวิดีโอโปรแกรมเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง สนใจแบบไหนทักมาได้เลยครับ